เคยสงสัยไหมคะทำไมคนเราถึงเดินสองขาทำไมเราถึงมีสมองใหญ่ขนาดนี้แล้วทำไมเราถึงต่างจากลิงมากขนาดนั้นวันนี้เราจะมาไขาความลับของมนุษย์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้กันเตรียมตัวให้พร้อมเพราะความจริงนี้อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับตัวเองไปตลอดการเรื่องราวของเรา เริ่มต้นขึ้นเมื่อ6 7ถึง7ล้านปีก่อนที่ทวีปแอฟริกาตอนนั้นบรรพบุพรุษของเรายังเป็นลิงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ชื่อว่าออสตราโลพิเทคัสมีรูปร่างคล้ายลิงแต่ใบหน้าเรียบกว่าแล้วสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงป่าไม้ค่อยๆหายไปกลายเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่แล้วรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น บรรพบุรุษของเราต้องลงจากต้นไม้และเริ่มเดินบนพื้นดินนี่ล่ละค่ะจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ทำให้เราเริ่มเดินสองขาแทนการคลานสี่ขาเหมือนลิงทั่วไปนักวิทยศาศาสตร์เรียกช่วงนี้ว่าการปฏิวัติการเดินการเดินสองขาไม่ได้แค่ช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะแต่มันเปลี่ยนแปลรงร่างกายเราทั้งระบบเลยกระดูกสันหลังกลายเป็นรูปตัวเกระดูกเชิงกรานกว้างขึ้น และที่สำคัญมือที่เคยใช้เดินกลายเป็นอิสระสามารถจับของทำเครื่องมือได้แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราเดินตัวตรงทำให้ลำคอเปลี่ยนตำแหน่งส่งผลให้เราสามารถพูดได้ชัดเจนขึ้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์พูดได้แต่ลิงพูดไม่ได้คะ่ะและสิ่งสำคัญที่สุดสมองของเราเริ่มโตขึ้น จากเดิมแค่400ลูกบาทเซนติเมตรกลายเป็นกว่า1,400ลูกบาทเซนติเมตรในปัจจุบันโดยเฉพาะสมองส่วนหน้าที่เป็นศูนย์กลางการคิดวางแผนและความคิดสร้างสรรค์คุณผู้ฟังคะสิ่งที่ทำให้มนุษย์ก้าวหน้าได้ไม่ใช่แค่สมองใหญ่นะคะแต่เพราะเราเรียนรู้ที่จะใช้ไฟเมื่อประมาณ1.8ล้านปีก่อนบนรรพบุรุษของเราที่ชื่อว่า โฮโมอีเร็กตัสค้นพบวิธีควบคุมไฟไฟเปลี่ยนทุกอย่างค่ะมันทำให้อาหารสุกย่อยง่ายขึ้นพลังงานที่เหลือถูกส่งไปเลี้ยงสมองมากขึ้นไฟยังช่วยป้องกันสัตว์ร้ายให้ความอบอุ่นและทำให้เรามีชีวิตในยามค่ำคืนรู้ไหมคะเวลากลางคืนรอบกองไฟคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะมันทำให้บรรพบุรุษของเรานั่งคุยกันเล่าเรื่องถ่ายทอดความรู้นี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมมนุษย์สิ่งที่ทำให้เราต่างจากสัตว์อื่นอย่างแท้จริงคือความสามารถในการสื่อสารและถ่ายทอดความรู้ลิงแก่ตายความรู้หายไปแต่มนุษย์แก่ตายความรู้ยังอยู่และส่งต่อให้คนรุ่นหลังนี่คือเหตุผลที่เราพัฒนาได้รวดเร็ว เพราะแต่ละรุ่นไม่ต้องเริ่มใหม่แต่สารต่อจากรุ่นก่อนเมื่อ1น0่งแสถึงสองแสนปีก่อนมนุษย์สมัยใหม่หรือโฮโมซาเปียนส์ก็เกิดขึ้นและเริ่มกระจายไปทั่วโลกทั้งยุโรปเอเชียออสเตรเลียและอเมริกาพอถึงจุดนี้เราพิสูจน์แล้วว่ามนุษย์สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใดๆก็ได้ และเมื่อประมาณหนึ่งหมื่นปีก่อนเกิดการปฏิวัติกเกษตรกรรมมนุษย์เปลี่ยนจากนักล่ามาเป็นเกษตรกร,เร,กรเริ่มปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และตั้งถิ่นฐานผาวรการเปลี่ยนแปลงนี้สำคัญมากค่ะเพราะเราไม่ต้องเดินหาอาหารอีกต่อไปมีเวลาคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆสร้างบ้านทำศิลปะพัฒนาภาษาเขียน และแม้กระทั่งคิดเรื่องปรัชญา,าศาสนาและวิทยาศาสตร์สิ่งนี้ทำให้ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเกิดหมู่บ้านเมืองประเทศและในที่สุดก็กลายเป็นโลกที่เราเห็นในวันนี้จากคนเพียงไม่กี่แสนจนกลายเป็นเกือบ8,000ล้านคนในปัจจุบันและคุณผู้ฟังคะหลังจากที่รู้เรื่องราวการเดินทางของมนุษย์แล้วคุณคิดว่าเราจะวิวัฒนาการไปในทิศท,ทางใดต่อไป เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงเราอีกหรือเปล่าลองคิดดูสิคะถ้าบรรพบุพรุษของเราไม่ลงจากต้นไม้วันนั้นวันนี้เราจะเป็นยังไงคุณละ่ะเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่ามีนิสัยบางอย่างที่เหมือนบรรพบุพรุษโบราณอยู่หรือเปล่ามาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ